โรงพยาบาลไทยนครินทร์จัดงานแถลงข่าว ทิศทางโรงพยาบาลไทยนครินทร์ในอนาคต เผยวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ภายใต้แนวคิด Personalized Healthcare เชื่อมั่นทุกการรักษา ลงทุนกว่า 300 ล้านบาท สร้างอาคารรังสีรักษา พร้อมเปิดศูนย์ใหม่เพิ่มศักยภาพการรักษา ดูแลสุขภาพรักษาโรคซับซ้อนแบบองค์รวม ก้าวสู่การเป็น Hospital of Choice in Eastern Bangkok and Eastern Thailand ยึดผู้รับบริการเป็นหัวใจสำคัญ โดยเฉพาะการเข้าถึงการรักษาโรคมะเร็งที่มีความพร้อมในทุกด้าน ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ และเครื่องฉายรังสีรักษา พร้อมเปิดศูนย์ปลูกถ่ายไต และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพองค์รวม เพื่อให้บริการรักษาพยาบาลที่ได้มาตรฐาน มีโอกาสในการรักษาโรคยาก โดยไม่ต้องเดินทางเข้าในตัวเมือง หรือสถานที่ห่างไกล รวมถึงฟื้นฟูสุขภาพ และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
โรงพยาบาลไทยนครินทร์มีความตั้งใจจะยกระดับคุณภาพการบริการรักษาโรคที่ซับซ้อน และการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมภายใต้แนวคิด Personalized Healthcare เชื่อมั่นทุกการรักษา และมุ่งหวังที่จะเป็น Hospital of Choice โรงพยาบาลอันดับแรกในใจของคนกรุงเทพ ฝั่งตะวันออก และภูมิภาคตะวันออกของประเทศไทย
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการลงนามบันทึกข้อตกลงในการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ ระหว่างบริษัทโรงพยาบาลไทยนครินทร์จำกัดมหาชน และบริษัท Business Alignment จำกัดมหาชน โดยเป็นเครื่องฉายรังสีชนิดเร่งอนุภาคพลังงานสูง LINAC รุ่น Vitabeam ผลิตภัณฑ์ Varian Medical System ประเทศสหรัฐอเมริกา และบริษัทฟิลิปประเทศไทยจำกัด โดยเป็นเครื่องจำลองการรักษาด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ CT Sim รุ่น Big Ball RT 32 สไลด์ ผลิตภัณฑ์ฟิลิป Personalized Healthcare เชื่อมั่นทุกการรักษา ก้าวสู่การเป็น Hospital of Choice in Eastern Bangkok and Eastern Thailand โรงพยาบาลไทยนครินทร์